เชิญทุกท่านร่วมเสวนาอ่านหนังสือดูหนังพบคนเบื้องหลัง เมื่อสองปรากฏการณ์ที่เกี่ยวกับวัยรุ่นโคจรมาพบกัน จากยอดขายถล่มทลายในเกาหลีใต้กว่า 2 ล้านเล่มของหนังสือเพราะเป็นวัยรุ่นจึงเจ็บปวด สู่การสร้างปรากฏการณ์แห่งการอ่านในประเทศไทย และซีรีส์เรื่องดังอย่างฮอร์โมนวัยว้าวุ่น ทุกตอนที่ออกฉายกลายเป็นกระแสในโลกเสมือนจริง ที่ต่อมาถูกพูดถึงในโลกแห่งความเป็นจริง โดยงานเสวนาครั้งนี้จะได้พบกับธนิดาหาญทวีวัฒนา ผู้รังสรรค์บทในซีรีส์ฮอร์โมนวัยว้าวุ่น และอนุรักษ์ซาเสียง บรรณาธิการหนังสือ เพราะเป็นวัยรุ่นจึงเจ็บปวด ซีรีส์หนึ่งเรื่องกับหนังสือหนึ่งเล่มจะเชื่อมโยงกับวัยรุ่นชาวไทยอย่างไร หาคำตอบได้ในวันที่ 14 กันยายน 2556 ตั้งแต่เวลาบ่าย 2 โมงเป็นต้นไป ณ ลานกลางแจ้งห้องสมุดเพื่อการเรียนรู้ซอยพระนาง ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook/EnergyReadingThailand